โอเคอัดแล้วตอนนี้คลิปของฉัน
ไปรอเลย มึงลองเดินไปชนไอ้นั่นดิ
จนไอเนี่ยเหรอ กูจะตายไหมเนี่ยให้ตายเถอะ
ไม่ตาย ไม่ตาย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอปรับไปก่อน
ไม่ตายเพราะมันไม่มี damage ไอ้เหี้ย มันแค่เอาไว้หยุดศัตรูแค่นั้นเองซึ่งถ้าเราโดนเองเราก็จะชะงักไปด้วย
อ๋อฮะ
เหมือนกับดักอะแต่กับดักกูไม่มี damage ยังไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้ต้องทำอะไรวะเนี่ยปรับเกม
เอาก็ไปข้างหน้าไง ไม่ไปข้างหน้าแล้วมันจะเดินต่อไหมเนี่ยเออทำไม่เป็น
โอเค อ้าว โอ้ <laughs> ตาย
เออลวง
อ้าล่วง
ไอ้เหี้ยเปิดมาก็อนาถแล้วไอ้เหี้ย
เปิดมาก็ล่วงเลย
มึงอย่าลืมว่าเราเล่นระดับ5ดิเหี้ย
กดอะไรใช้พลัง
กดตัว C ใช้เคเนซี ในการสว่าหรือโดดศัตรูไว้
ตัว ซีใช่ไหม
ต้องเล็งก่อนนะ
อ๋ออ๋อเออ
อย่ากดมั่วไม่หมดได้
ข้างหลังมาหลังมา
อยากได้เบนซ์ผมอยากเปลี่ยนปืน ปืนนี่มันไม่ใช่เซตกูเลย
วัดสะดุ้งหมดเลย
ใช่
เสียงเกมดังเกิน
ใช่ดิ เราถึงได้ลดเสียงเนี่ย
เอาไปสัก17เลยกัน25
ขนาดลดแล้วมันยังดัง
ใช่ ถ้าในคลิปไม่ได้ยินเสียงเกมก็ จินตนาการกันเอาเองว่าคือเสียงเกม
มันจะได้การยังไงวะ
<laughs> ฮัลโหล นั่นไงกูว่าแล้ว โอ้กล่อง มันกดถือของไงวะ ลืม
ตัว F เคเน telekinesis กด F ตัดขามัน เอาละได้เวลาช้อปปิ้งสักที
บิ๊กแทม ลืมไปว่ามีใช้ได้สองคน ก็เดินรอให้ใช้เสร็จไปเถอะ
มันใช้พร้อมกันได้ปะโท อ๋อนี่เจอแล้วไอ้เหี้ย มันมาหลบอยู่นี่
ระหว่างนี้ก็รอคนโหดเขาแต่งตัวไปเรื่อยๆส่วนเราได้เป็นผู้เล่นใหม่ก็ทำอะไรรอ
ไปกระทืบศพรอแล้วกันเนี่ย
ไม่มีศพไปกระทืบไปดิ
มันหายไปหมดแล้วล่ะ โอเคเสร็จแล้ว ปกติมาตรงนี้มึงจะได้ดาบนะเสียง
ไม่เห็นได้เลยเลย
แสดงว่ามึงอ่ะไม่ได้เล่นเกมต่อเนื่องแม่งเลยไม่ได้
ไม่รู้เกี่ยวไม่ใช้ ฮัลโหล
แนะนำว่าตัวเล็กใช้ปืนกลดีกว่าใช้พลาสมาคัตเตอร์มันไม่คุ้ม
อ๋อ
ตัวไซ ตัวเอฟไปละ
ซีโร่ ตัวเอฟอะ
ไออ้วนน้ำบัลลม ไออ้วนน้ำบัลลม
เอาเต็มเลย อ๋อด้านหลังริว
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเอาเอาเอาเหี้ย
กระสุนหมดอ่ะ
ชุบกูหน่อย
กระสุนหมดทุกอย่างเลย
ชุบกู ไม่เอาโอ้ยหมดแล้ว
เร็ว ไม่นะกระสุนกูหมด ผ่านมาเลยฟู กระสุนหมด
กระสุนไม่พอจะใช้
ว่าพร้อมแล้วก็ไปเลย
ไอ้เหี้ยกระสุนกูเหลือแค่6 นัดเนี่ยเหี้ย ไอ้เหี้ยศพยืด
ผ่านมาไรเฟิลเหลือหนึ่งนัดแล้วริว
ไอ้เชี่ยไอ้ตัวที่เกาะกู จุกก่อนจุกก่อนจุกมันก่อน
โอ้ติดติดติด โอ้ติด อ่ะ เจ็ดแม่ โดนสโลว์
โอ้ยมันลำบากลำบนแล้วเกินกระสุนไม่มี
จริง
มึงดูกูเดินเซแล้วเนี่ย
ไม่มีให้ขอบคุณครับ
ลองกระทืบไปตัวที่ตายดู
ยาก็ไม่มี
กระทืบไปตัวที่ตายอาจจะมียามีกระสุนอยู่ ไอ้กล่องนี้มียาอยู่
ไหน อยู่ไหน
ตัวนันเนอร์เนี่ย
เทรนเนอร์ อ๋อนี่
ไม่ใช่ดิ เออ ล็อกเกอร์เออ
ล็อก
แล้วนี่ด้วยเก็บของด้วย
คี ได้บวกหนึ่ง reload บวกหนึ่ง damage
เออเอาไปใส่ mod ให้ปืนด้วยปืนจะได้แรงขึ้นแล้วก็ได้โหลดเร็วขึ้น กลับไปใส่ก่อนแม่เออกลับไปใส่ก่อนแม่
วอต
เผื่อซื้อของด้วย
กลับใส่กัน ไม่โดนซื้อของไม่เป็น
จะได้ซื้อ กระสุนซื้อสะพายด้วยยังไม่มีจะใช้ เออกูเดินเซคนเดียว
อ้า
โอเคเขาอยู่ตัวข้างใน
ใส่นี่ไงวะ ลืม นี่ไง เอ ต้องซื้อของไงวะริว
มันจะอยู่ตรงไอ้ที่เหมือนรูปกล่องอ่ะ กล่องสุดท้ายอ่ะ
รูปกล่อง ก่อน
มันจะเป็นการใช้ทรัพยากรเป็นครับใช้
ที่มันอ๋
ทรัพยากรที่เก็บมาได้ครับของ
อคาไปเทม
ใช่ เกิดมันซื้อของ เหมือน Monster Hunter ไอ้เหี้ยต้องฟาร์มของแล้วมาครับของ
เบรอ
แล้วใช้เงิน
เออ
แต่แค่เกมนี้ไม่มีค่าเงิน
พร้อมละ โอ้ยเสียงโคตรดังเลย
แม่งดังจริง
เฮ้ยนี่เสียงกูจะปรับสูงแล้วนะเฮ้ย
กูปรับอยู่แค่20อะ
กูปรับเป็น15เนี่ย ไปก่อนนิดนึง
บอกตรงๆไอ้เหี้ยถ้าเล่นระดับยากและอยากเล่นสายเมลีอยู่ยากมากๆ ต้องกดตรงนี้ป่ะเฮ้ยเสียงอะไร
ได้เสียงฝั่งอีกฝั่งประตูแหละ เบิร์ดลิฟต์ปะ
กูว่าเปิดความชิบหายมากกว่า เสียงเหี้ยแล้ว
โอเคแล้วก็เปิดประตูตรงนี้
กูว่าหลังประตูมีแน่ กูว่าหลังประตูมีแน่ๆ หลังประตูมีแน่ๆไอ้เหี้ย
มีแน่ๆ เป็นไอ้นี่ปืนกลรอเลย
ไอ้แซมถอยดิ
ได้ตี
เอ้าไม่มีไอ้เหี้ยเป็นบันไดลงไอ้สัสแสดงว่าอยู่ใต้บันได
อุ้ยตกใจหมดเลย บันไดขึ้น
เอ้าไม่ใช่ลงขึ้น
มันอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะ มันอยู่ข้างบน อยู่ข้างบน
ไอ้เหี้ยขึ้นไปโดนแดกหัวเนี่ย
ไปเลย
เขาเปิดว่ะ
จำสแกร์ไหม
เขาเปิดว่ะกูต้องตาม
ไม่จำสแกร์ฮะว้าว โอ้หวัดดีน้อง
Saving
โอ้ ว้าว
โอ้โหน่าเกลียดน่ากลัว
นั่นนายหรือเธอนะฮะ
มีถังระเบิดไหม จะระเบิดถังระเบิดยัดแม่ง
ไม่มี
อย่างเงี้ยนะตัดแขนขามันจะ เย้ย ตัดมันทิ้งซะตัดมันทิ้งซะ พื้นที่พื้น
ตาย นางตายแล้ว ให้ตายเถอะ ทำไมถึงได้น่าเกลียดน่ากลัวอย่างนี้ ลิฟ เปล่า
ตรงนี้ต้องมีคนตรงนี้ต้องมีคนทำเครื่องคนหนึ่งอีกคนหนึ่งคุ้มกัน
ต่อไปเราก็ต้อง ไหน
ซึ่ง
โอเคก็
คนคุ้มกันแม่งลำบาก
อะไรวะเนี่ย
มึงเอาเลยเหรอ
ให้กูทำอะไรเนี่ย ให้กูทำอะไร ต่อกันเหรอหรือยังไงกูทำไม่เป็น
ตอนนี้มึงอาจจะต้องทำหน้าที่คุ้มกันแทนแล้วนะ
อ๋อ เออฝากทีออกไงวะ
ออกไปได้มึงเข้าอยู่
โอเค กูดาวไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยมึงเยอะชิบหายเลย
เอากูออกแล้วทั้งที่หน้าจอกูยังเป็นนี่อยู่
ชิบหายแล้ว
กูอยู่ไหน
มึงกำลังโดนลมตบอยู่
กูอยู่ไหน เดี๋ยวไปกินหน้าจอแบบมันเล็งแต่นะแต่ไม่เห็นตัวไอแซคเลยแย่เลย โอเค สุนพร้อม แล้วข้างบนนี่คืออะไรดาบใช่ไหม ไม่ใช่ เอาเลยริวจัดไปเลย
กูว่ามึงไม่น่ารอด
รอดแค่เชื่อใจเว้ย
มึงจะใช้กูเป็นตัวล่อไม่ได้นะ
รู้ทันกูได้ยังไงกัน
วิ่งจุกเลยก็ได้ วิ่งจุกเลยถ้าแค่ไม่ไหวไอ้เหี้ย แต่กูเนี่ยจะตายแล้ว
<laughs> โอเค คนคุบกันโอเค
แม่งมาเยอะไอ้เหี้ย
มา เดี๋ยวกูเองตานี้ ไว้เชื่อใจได้เลย โอเคได้แล้ว หนึ่งอัน เยอะไหมเนี่ย เดี๋ยวกูจะตายซะแล้ว
ตั้งใจเล่นมากบอกว่ากูตั้งใจเล่นมาก
เฮ้ยชิ้นสุดท้ายยังไปไหนเฮ้ย
อุ้ยเชี่ยโดนจับกูโดนจับโอ้ยเชี่ย
อ้าวกูตาย
กูโดนจับไปเหี้ย
ไอ้เหี้ยชิ้นสุดท้ายพอดีแล้วได้แล้วด้วย
เฮ้ยกูโดนจับอยู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย นิดเดียว
ไอ้เหี้ยแล้วไม่เสือกจับตอนมึงจะเสร็จพอดีด้วยนะ กูโดนจับตอนที่มึงจะเสร็จพอดีไอ้เหี้ย
ใช่ ใช่โคตรแย่
กูกำลัง quick time event กับมันอยู่เลยไอ้เหี้ย แล้วมึงก็โดนกระซวก
ทุกตายไปเลย
ไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวมึงก็รู้แกแล้วมึงจะเร็วขึ้นนี่มึงจะทำเสร็จเร็วกว่าเดิม
พร้อมยัง เติมให้เต็มแล้วก็พร้อมไปเลย
เออ
ฮะจริงจังมาก
จริงจังมากกูเงียบเลยไอ้เหี้ย กูตั้งใจสุด
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จแล้ว
ๆโอ้ย โอเคกูจินโอเคเร็วกูเลย หยุดมันไว้กันหยุดมันไว้กัน ตัวไอ้ตัว
โอ้ย
โอ้ยเชี่ยล่วง
เอาตัว
โอ้ มันกลัวใส่
โอ้ยโน มีบอสแถมท้ายกันเนี่ย ไปเดี๋ยว
มันไม่ใช่ว่าบอสไอ้เหี้ยมันแค่ตัวธรรมดาแค่นั้นเอง โอ้ยเหี้ยไม่อย่าเข้าใกล้มันนะตีธรรมดามันโคตรแรงเลย พวกมันไม่เจ็บหรอกแต่มันตีธรรมดาแรงตัวเนี้ย มาชุบก่อนมาชุบก่อนเร็วเร็วเดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตายเร็วเร็ว มาเร็วเดี๋ยวกูตาย โอเคทัน เต็ม ตัดหัวแม่งก่อนเลยเหี้ยพวกเหลือเกิน
โอเค
กระสุนไม่มีละ
จะเดินช้าด้วย
กระสุนก็หมดแล้วไอ้
มันยังมีที่คาบของอยู่ไม่เป็นไร This
แซม ถ้ากูจำไม่ผิดข้างหน้าศึกหนัก เตรียมกระสุนเตรียมอะไรให้พร้อม
กำลังเช็คอยู่ว่าแถวนี้มีของให้เก็บเพิ่มไหม
มันน่าจะหมดแล้วแหละ เพราะมันมีให้เก็บแค่ตอนเข้ามา